สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการ ดูดี Society นะคะ ในช่วง How to ดูดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำสกินแคร์ที่เป็น Night Routine นะคะ ที่จะให้ทุกคนเนี่ยมีผิวที่แข็งแรงนะคะ แล้วก็สร้าง skin barrier นะคะ เดี๋ยวเราจะมาแนะนำเลยค่ะว่ามีกี่ step แล้วก็มีอะไรบ้างนะคะ step แรกค่ะเป็น cleansing pad นะคะ ที่จะเช็ดเครื่องสำอางล้างนะคะ แล้วก็บำรุงไปในขั้นตอนเดียวกันค่ะ step ที่สองนะคะก็จะเป็น facial wash นะคะ ที่จะควบคุมความมันนะคะ แล้วก็ขจัดสิ่งสกปรกได้ดีค่ะ step ที่สามนะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะเป็น Toner นะคะ ที่จะปรับสภาพผิวกระชับรูขุมขนค่ะ แล้วก็ step ที่สี่นะคะ อย่าลืมลง Serum ค่ะ เพื่อการบำรุงที่เข้มข้นให้ผิวที่ชุ่มชื้นนะคะ แล้ว step สุดท้ายค่ะ สร้างเกราะป้องกันให้ผิวด้วย Cream นะคะ นี่ก็คือ Night Routine นะคะ ที่เราจะมาสร้างให้ผิวเราแข็งแรงกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาอาลองให้ดูนะคะ แล้วก็จะบอกว่า feeling แล้วก็ texture แต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ชเวมนี่ค่ะ เรามาเริ่มที่ step แรกเลยก็คือ cleansing pad นะคะ คือการเช็ดเครื่องสำอางค่ะ น่าน่ารักเนาะดูสิ เดี๋ยวเปิดข้างในจะน่ารักตะลุมตะมิกมากกว่าเดิมนะคะ นี่ เดี๋ยวให้ดูค่ะ นี่ก็คือแพ็กเกจเขานะคะ จะมาเป็นกระปุกนะคะ ข้างในก็จะมี cleansing pad นะคะฉ่ำๆ เห็นปะเอ่ย น่ารักอะ่ะ ด้านแรกค่ะที่เป็นปุ่มๆเนี่ยไว้สำหรับเช็ดเครื่องสำอางเนาะ และส่วนด้านที่สองอ่ะไว้สำหรับคลีนผิวนะคะ ก็ผลัดเซลล์ผิวอย่างอ่อนโยนค่ะ เดี๋ยวเราจะลองเช็ดให้ดูกันนะคะ แล้วก็ข้อดีของตัวนี้เนี่ยยังช่วยในการที่จะขจัดพวก พี เอ็ม สองจุดห้า ที่เกาะอยู่บนผิวเราด้วย แล้วก็ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะปลอดภัยเลยนะคะ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ เก้าสิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และก็ได้รับการรับรองจาก อี ดับเบิลยู จี นะคะว่าเป็น Green Grade ก็คือไร้พวกสารเคมีอันตรายค่ะ ตัวนี้เนี่ยนี่ อันนี้ก็คือเช็ดแล้วหนึ่งแผ่นนะคะ ก็เอาอยู่นะคะ แล้วก็ step ที่สองนะคะ ก็คือการล้างหน้าค่ะ ซึ่ง step นี้เนี่ยเราควรที่จะเลือกตัวที่เป็นล้างหน้าแล้วก็ขจัดสิ่งสกปรกด้วยนะคะ รวมถึงมลภาวะด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะมีในส่วนของตัว charcoal bamboo หรือว่าถ่านไม้ไผ่นะคะ texture ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอ่า อันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะว่าเฮ้ยทำไมแบบบีบออกมาแล้วมันเป็นประมาณเนี้ย เป็นเอ้ยเจลสีดำนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตผสมน้ำนิดนึงนะคะ ให้เกิดฟองน้อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวก็เราก็จะทาไปที่หน้าเลยค่ะ เดี๋ยวยังไงแอร์ขอตัวไปล้างหน้าก่อนนะคะ แล้วจะมาเผยงานผิวให้ดูกันค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ไปล้างหน้าเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ความรู้สึกที่หลังล้างหน้าเนี่ยชอบผิวตัวเองขึ้นบ้างเลย เพราะว่าเอ้ยมันไม่รู้สึกแห้งตึงนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราลองถูให้ดูเลยว่ามันก็ยังมีความชุ่มชื้นนะคะ เพราะถ้าเกิดมันแห้งเนี่ยถูแล้วมันก็จะเอียดๆใช่ไหมคะ อันนี้รู้สึกสดชื่นแล้วก็ชุ่มชื้นค่ะ อันนี้โอเคเลยค่ะ ตอนนี้เราก็ไปถึง step ที่สามกันแล้วค่ะ step ที่สามก็คือการลง Toner ค่ะ ซึ่งการลง Toner เนี่ยขอแนะนำก่อนเลยว่าเราควรจะใช้สำลีที่เป็น Beauty Grade นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้ดูว่าเพราะทำไมเนาะ นี่เพราะว่าเวลาเรา เทโทนเนอร์นะคะ แล้วก็แล้วแต่เลยว่าใครจะเหยาะกี่หยดนะคะ อันนี้ก็คือเน้นให้ฉ่ำใช่ไหมคะ ถ้าเกิดสำลีที่เป็น beauty grade อะค่ะ เขาก็จะสามารถอบน้ำไว้นะคะ แล้วก็ทำให้เราเช็ดโทนเนอร์ไปได้ฉ่ำหน้าเลยนะคะ คือชอบมากเลยเพราะว่าตัวเนี้ยค่ะ เขาจะมีกลิ่นหอมอ่อนๆที่ทำให้ผ่อนคลายระหว่างที่เราเช็ดไปด้วยก็คือกลิ่นจากน้ำดอกกุหลาบนะคะ แนะนำเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคอนเซปต์ที่แบบใช้ธรรมชาติเยียวยาเหมือนกันเนาะ จะไม่มีแอลกอฮอล์ เนี่ยก็เป็นคุณสมบัติสำคัญของโทนเนอร์ที่ดีนะคะ เรามาถึง step ที่ สี่ กันแล้วนะคะ step ที่ สี่ ก็คือหลังจากที่เราเนี่ยเตรียมผิวปรับสภาพผิวให้พร้อมรับการบำรุงแล้วเนี่ย step ที่ สี่ ก็คือ Serum ค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะเราจะเลือกใช้เป็นตัว POONDE นะคะ เป็น Hyaluron Serum สูตรเข้มข้นค่ะ นี่ตัวนี้เลย เราหยด drop ประมาณนี้นะคะ texture เขาก็จะเป็น ไฮยาเข้มข้นใสๆแบบนี้นะคะ แล้วก็ warm ที่มือแล้วก็มาลงที่หน้าได้เลยค่ะ นี่นะคะ feeling หลังใช้อะมันจะเห็นผลทันทีเลยก็คืออันเนี้ยเราลองสัมผัสหน้าดูค่ะ มันจะทำให้หน้าเนี่ยดูอิ่มฟูนะคะ แล้วก็พวกรอยต่างๆแถวเนี้ยมันก็เหมือนถูกเติมเต็มแล้วมันดูตื้นขึ้นทันทีค่ะ อันนี้ก็คือพิเศษความพิเศษของไฮยาตัวนี้นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือขั้นตอนของการลงครีมนั่นเองค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเราเลือกใช้ครีมที่เป็นตัว Colic ResiSKIN ค่ะ รุ่นนี้เนี่ยจะให้เนื้อที่บางเบานะคะ แล้วก็จะช่วยในการที่จะเสริมเกราะป้องกันผิวนะคะ แล้วก็สร้างให้ผิวของเราเนี่ยทนกับทุกสภาวะเลย แล้วเราก็เอาครีมมาแตะจุดห้าจุด ที่ผิวหน้าเราอย่างนี้นะคะอ่า ที่เหลือเราก็ warm ทีนี้เราก็นวดครีมตามหน้าเลย นี่ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือจะเป็น feeling หน้านะคะ แล้วก็ texture แล้วก็หลังจากที่เราใช้ครีมค่ะ หน้าเราก็จะได้ลุคประมาณนี้นะคะ อยากบอกว่ามันไม่เหนอะหนะค่ะ แล้วก็มันทำให้หน้าของเราเนี่ยรู้สึกเออแข็งแรงขึ้นนะคะ ผิวมี skin barrier หรือมีเกราะป้องกันที่ดีขึ้นค่ะ อันนี้ก็แนะนำนะคะสำหรับใครแพ้แมสก็คืออย่าลืม ResiSKIN นะคะ เอาละค่ะ ผ่านไปครบทุก ห้า ขั้นตอนแล้วนะคะของ Skincare Night Routine ค่ะ ที่เราจะทำให้ผิวเนี่ยแข็งแรงนะคะ แล้วก็จะเป็นการสร้างเกราะป้องกันให้ผิวนะคะ ตอนนี้แอร์มีความสุขมากเพราะว่าลองดูที่ผิวของแอร์สิคะ อืมก็คือฟินเต็มที่ค่ะ เดี๋ยวแอร์ขอตัวไปนอนก่อนนะคะ เพราะแอร์อยากจะตื่นมาดูผิวที่ดีของแอร์ในวันพรุ่งนี้เช้าแล้วค่ะ ไปก่อนนะคะ Good night ค่ะ ฮัลโหลค่ะ มาแจกกันอีกแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาแจกกันถึง สิบ รางวัลนะคะ ก็จะมีผู้โชคดีทั้งหมด สิบ ท่านนะคะสำหรับใครนะคะที่อยากจะได้ผลิตภัณฑ์ดีๆจาก Lab Society ไปนะคะ แล้วก็ใครอยากที่จะได้นะคะสกินแคร์ที่ไปดูแลผิวพรรณนะคะ เพียงแค่คุณนะคะแชร์คลิป อี พี นี้ของเราค่ะใน Facebook ของคุณนะคะ แล้วก็อย่าลืมเปิด Public ด้วยเนาะ แล้วก็ แฮชแท็ก สาม แฮชแท็กดังนี้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปให้นะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ติดตามประกาศผลผู้โชคดีได้ทาง Facebook Lab Society นะคะ ยังไงก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆเลยนะคะ กติกาง่ายๆค่ะ